ยังอยู่กันกับเรื่องราวความลึกลับของหนังสือที่แปลกประหลาดจากทั่วทุกมุมโลก โดยในคลิปที่แล้วแม่มดสาวได้พูดถึงอันดับที่สิบมาจนถึงอันดับที่เจ็ดกันแล้ว แต่ความแปลกในหนังสือเล่มต่างๆ ยังรอให้คุณมาค้นหากันอยู่ ว่าแท้จริงแล้วเป็นหนังสือหรือว่าจิตใจคนกันแน่ที่แสนจะลึกลับพิสดาร อันดับที่หก The Lucifer Principle หนังสือที่จะอธิบายการทำความชั่วในเชิงวิทยาศาสตร์ หนังสือจิตวิทยาเล่มนี้กล่าวถึงแนวคิดที่ว่าความชั่วของมนุษย์นั้นเป็นโครงสร้างทางชีววิทยาขั้นพื้นฐานเกิดจากลำดับชั้นทางสังคมของสิ่งมีชีวิต อาจแปลให้ง่ายว่าจริงๆแล้วการทำความชั่วนั้นฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนเราที่เป็นสัตว์สังคมตามธรรมชาติ The Lucifer Principle หรือหลักการลูซิเฟอร์ เป็นหนังสือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ของนักเขียนชาวอเมริกัน ฮาวเวิร์ด บลูม ซึ่งเขาได้ให้เหตุผลว่าความชั่วร้ายเป็นผลพลอยได้จากกลยุทธ์ในการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ และถูกถักทอเป็นโครงสร้างทางชีววิทยาขั้นพื้นฐานที่สุดของสิ่งมีชีวิต เราว่าคำพูดที่ว่าสันดานดิบของมนุษย์นั้นตรงกับแนวคิดนี้ค่ะ การกระทำต่างๆเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ อยู่ที่ว่าเราจะสามารถควบคุมหรือจัดการมันอย่างไร แต่ในหนังสือเล่มนี้สามารถอธิบายความชั่วในเชิงชีววิทยาได้ ว่าการกระทำความรุนแรง ความเห็นแก่ตัว และความทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านี้อาจฝังอยู่ในโครงสร้างทางชีววิทยาของเราตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษ ระดับชั้นทางสังคมที่ในตอนแรกเราวิวัฒนาการมาจากลิง ที่มีฝูงและจ่าฝูง มีการแข่งแย่งอาหาร มีความโลภ มันอยู่ในกลไกเชิงโครงสร้างของมนุษย์ ที่นำไปสู่การแบ่งแยกศาสนา สงคราม การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ความชั่วร้ายนั้นฝังอยู่กับเราตามธรรมชาติ และขับเคลื่อนไปสู่ระดับสังคม ชั้นองค์กร และอำนาจที่สูงขึ้นตามลำดับ ผู้เขียนอธิบายว่าบุคคลนั้นเป็นเพียงเซลล์ และเซลล์ต่างๆ ก็หาทางเอาตัวรอดด้วยระบบและวิธีของมัน และยังมีการศึกษาวิจัยอีกมากมายในหนังสือเล่มนี้ ที่ยกเอาทั้งการเข่นฆ่าจากสงคราม ศาสนา ลัทธิในยุคต่างๆ การฆาตกรรม การทะเลาะวิวาท อันอยู่ในลำดับชั้นของสัตว์ตามธรรมชาติ ไม่ต่างจากฝูงลิง ฝูงหมาป่า หรือเหล่าผึ้งงานและมด ที่มีการกระทำในเชิงโครงสร้างคล้ายคลึงกับมนุษย์ รวมถึงมีเหยื่อและก็มีผู้ล่าเหมือนกับสัตว์ป่า อันเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ความแปลกใหม่ของแนวคิดนี้คือ การทำดีทำชั่ว ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงคำสอนจากศาสนา แต่หนังสือเล่มนี้กลับอธิบายการทำความชั่วในมุมมองของวิทยาศาสตร์ เชิงโครงสร้างทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิต อาจกล่าวได้ว่ามันคือกลไกที่เกิดขึ้นในสัญชาตญาณของคนเราทุกคน อันดับที่ ห้า The Satanic Verses นิยายที่ทำผู้เขียนเกือบตาย The Satanic Verses หรือโองการปีศาจกลายเป็นหนังสือนิยายที่สร้างความไม่พอใจแก่ผู้นำทางศาสนาอิสลาม จนนักเขียนถึงกับถูกสั่งล่าฆ่าหัว จนต้องหลบหนีและกลายเป็นผู้ลี้ภัยนานกว่า ห้า ทศวรรษ แม้ว่านวนิยายจะกล่าวถึงชะตากรรมของสองตัวละครหลักชาวอินเดีย ผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินโดยสารเที่ยวบินบอมเบย์ลอนดอนที่ถูกวินาศกรรม ซึ่งคนหนึ่งนั้นกลายเป็นเทวทูตท่านยิบรีล ส่วนอีกคนกลายเป็นซาตาน จนกลายเป็นเรื่องราวแฟนตาซีที่มีการต่อสู้เข้มข้นชวนติดตาม หากฟังจากเรื่องย่อแล้วก็เป็นนวนิยายแนวแฟนตาซีเชิงจิกกัดศาสนาที่ผู้เขียนตั้งใจดำเนินเรื่องโดยเปรียบเทียบชีวประวัติศาสนทูตในแบบฉบับของตนเองอย่างสร้างสรรค์ แต่เมื่อหนังสือนิยายตีพิมพ์ออกมากลับกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวที่ไปเปรียบเปรยถึงศาสนทูต แม้นักเขียนจะบอกว่าเป็นแค่ทัศนะของตัวละครในเรื่องก็ตาม ประเด็นของหนังสือเล่มนี้กลายเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตเมื่อในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฮิโตชิ อิการาชิ นักวิชาการด้านวรรณคดีอาหรับและเปอร์เซีย ผู้แปลนิยาย The Satanic Verses เป็นภาษาญี่ปุ่น กลายเป็นศพในห้องทำงานที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง บนศพมีรอยแผลจากการโดนของมีคมแทงหลายจุดตามใบหน้า ลำตัวและแขนขา โดยไม่ทราบว่าใครคือฆาตกร แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของชาวมุสลิมหัวรุนแรงชาวบังคลาเทศ และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ตัวผู้แต่ง The Satanic Verses อย่างซาลมัน รัชดี ชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย ก็ถูกลอบทำร้ายโดยชายมุสลิมหัวรุนแรง ใช้มีดปลายแหลมกระหน่ำแทงเข้าที่นักเขียน ขณะกำลังขึ้นเวทีบรรยายในงานวิชาการรัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ต่อหน้าผู้เข้าร่วมงานกว่า สองพัน ราย แม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่ก็บาดเจ็บสาหัส และเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง แม้หนังสือเล่มนี้จะเป็นเพียงนิยายจิกกัดเสียดสีโดยสองตัวละครที่เป็นตัวแทนศาสนา แต่ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับศาสนาขึ้นมามากมาย แม้ปัจจุบันจะถูกตีพิมพ์และแปลไปหลายภาษา แต่ก็ยังคงเป็นหนังสือต้องห้ามของชาวมุสลิมมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่สี่ The Ripley Scroll ม้วนหนังสือที่เต็มไปด้วยภาพวาดลึกลับ และข้อความปริศนาในยุคทองของการเล่นแร่แปรธาตุจากศตวรรษที่ สิบห้า ที่ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ ตีความหรืออธิบายถึงมันได้ ต้นฉบับแผ่นจารึกของนักเล่นแร่แปรธาตุจอร์จริปลีย์ หนึ่งในนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีชื่อเสียงที่สุดของอังกฤษ ฟังดูแล้วอาจจะเกินจริง เหมือนอยู่ในโลกเวทมนต์ของวรรณกรรมเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แต่ทว่าแผ่นจารึกนี้กลับบันทึกเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างละเอียดครบถ้วน ม้วนหนังสือ Ripley Scroll เป็นต้นฉบับซึ่งมีความยาวเกือบ หก เมตร อธิบายวิธีสร้างศิลาอาถรรพ์และการเล่นแร่แปรธาตุ ภายในม้วนมีภาพวาดต่างๆ ที่ในปัจจุบันนักโบราณคดีก็ยังไม่สามารถตีความหรือถอดรหัสได้ ทั้งแสดงถึงพิธีกรรมและสัตว์ในตำนาน รวมไปถึงมีข้อความและหมายเลขต่างๆซ่อนอยู่ ปัจจุบัน Ripley Scroll ถูกเก็บไว้ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยพรินสตัน และถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดของ Ripley Scroll นะคะ ทาง Google Art and Culture นะคะ เขาก็มีการสแกนภาพจริงมาให้เราดูแบบชัดๆ ใครที่อยากจะลองไปศึกษาตีความก็คลิกเข้าไปซูมดูใกล้ๆได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ค่ะ อันดับที่สาม The Long Codex หนังสือโบราณที่ไม่รู้ว่าใครเขียน เขียนเกี่ยวกับอะไร และใช้ภาษาอะไร จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ หนึ่งในหนังสือลึกลับที่สุดที่เคยปรากฏบนโลกนี้ เพราะไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมัน เขียนขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ มาจากส่วนไหนของโลก คาดเดาว่าอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยหนังสือเล่มนี้ถูกบริจาคให้เป็นสมบัติของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งฮังการี ปัจจุบันไม่สามารถถอดความได้ แต่ละคำยาวมากค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตัวอักษรขึ้นไป ซึ่งอาจใช่หรือไม่ใช่ตัวอักษรก็ได้ อาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนภาษาที่เรียงยาวติดกัน หนังสือมีความหนา สี่ร้อยสี่สิบแปด หน้า มีสัญลักษณ์แปลกๆมากถึง สองร้อย ตัว โดยภาพในหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ภาพ ซึ่งแสดงถึงภูมิประเทศ ฉากสภาพแวดล้อมของคน และมีการพูดถึงศาสนาคริสเตียนและศาสนาฮินดู หรืออาจเป็นไปได้ว่าเป็นศาสนาอื่นๆที่เก่าแก่กว่านั้นค่ะ มีไม้กางเขน พระจันทร์เสี้ยวดวงอาทิตย์ และสวัสดิกะ ปรากฏอยู่ในหนังสือโบราณเล่มนี้ ซึ่งนักถอดรหัสจำนวนมากก็ต้องยอมจำนนค่ะ ไม่มีใครแน่ใจเรื่องคำแปลที่แน่ชัด และด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขียนเกี่ยวกับอะไร ส่วนถิ่นกำเนิดเนี่ยมีการคาดเดาเอาไว้นะคะ ว่าอาจจะเป็นฮังการีหรือโรมาเนีย ไปจนถึงอินเดีย เป็นอีกหนึ่งหนังสือโบราณนะคะ ที่อาจจะไม่มีข้อมูลมากนัก แล้วก็ลึกลับที่สุดก็ว่าได้ค่ะ อันดับที่สอง The Codex Seraphinianus สารานุกรมโลกในจินตนาการที่ไม่มีใครอ่านออก ถือเป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่มีความแปลกประหลาดและลึกลับที่สุดในโลกค่ะ นั่นเป็นเพราะภายในหนังสือมีภาพประหลาดอยู่หลายภาพ รวมถึงการอธิบายสิ่งต่างๆ เป็นภาษาที่ไม่มีในโลกค่ะ ชนิดที่คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ The Codex Seraphinianus เป็นสารานุกรมภาพ ผลงานของลุยจิ เซราฟินี ศิลปินและนักออกแบบชาวอิตาลี ที่มีแนวคิดประหลาดล้ำ เนื้อหาภายในหนังสือสารานุกรมเล่มนี้ บรรยายถึงโลกในจินตนาการของผู้เขียน แยกเป็น สิบเอ็ด บท ตั้งแต่เรื่องพันธุ์พืช การเจริญเติบโตที่แปลกประหลาด ฟิสิกส์และเคมีที่หลุดโลก อาหาร สถาปัตยกรรม เครื่องจักร และอีกมากมายที่หาคำอธิบายไม่ได้ โดยส่วนแรกจะปรากฏขึ้นเพื่ออธิบายโลก ธรรมชาติ พืช สัตว์ และฟิสิกส์ หากแต่สัตว์และพืชเหล่านี้ไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้ค่ะ อย่างเช่นแรดสองหัว หอยทากหลากสีสัน คนต่างดาว ดอกไม้รูปร่างแปลกประหลาด ต้นไม้เดินได้ เป็นต้นค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษยศาสตร์แง่มุมต่างๆของชีวิตมนุษย์ เสื้อผ้า อาหาร สถาปัตยกรรม รวมไปถึงกิจกรรมแปลกๆ ที่ถูกวาดขึ้นอย่างปราณีตในสารานุกรมเล่มนี้ ลุยจิ เซราฟินี บรรยายทุกอย่างเป็นภาษาต่างดาวที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากตัวเขาคนเดียวค่ะ ถึงจะมีผู้เชี่ยวชาญพยายามจะถอดรหัสตัวเขียนต่างๆในเล่มนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะมันจึงกลายเป็นหนังสือเล่มเดียวนะคะ ที่ไม่มีใครอ่านออก เพราะเป็นภาษาที่ผู้เขียนสร้างมาค่ะ คุณลุยจิเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในภายหลังนะคะ ว่าข้อความที่เขียนในสารานุกรมเนี่ยไม่ได้มีนัยยะอะไรเลยนะคะ เขาทำไปในเชิงศิลปะล้วนๆค่ะ แค่อยากจะให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเป็นเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออก แต่ตื่นตาตื่นใจไปกับรูปภาพประกอบที่แสนแปลกประหลาดชวนงุนงงของสารานุกรมเล่มนี้เท่านั้นเองในมุมมองของศิลปะเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะคะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ และอันดับที่หนึ่ง The Nag Hammadi Codices คัมภีร์นักคัมมาดี พระคัมภีร์ของนิกายเก่าแก่ คำสอนและความเชื่อที่หายสาบสูญไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี จมอยู่ใต้ทะเลทรายอียิปต์ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเพราะทะเลทรายได้โอบอุ้มคัมภีร์ทั้ง สิบสาม เล่มนี้เอาไว้ เพื่อให้นิกายที่ถูกลบล้างได้คงอยู่ในประวัติศาสตร์อีกครั้ง เอกสารนักฮัมมาดี คือชุดต้นฉบับของเอกสารที่เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ที่เชื่อว่าเคยมีแต่สูญหายไปตามกาลเวลา เอกสารนี้เขียนด้วยภาษาคอปติก ค้นพบที่หมู่บ้านนักฮัมมาดี ทางใต้ของกรุงไคโรประเทศอียิปต์คัมภีร์ที่พบเป็นลายมือเขียนบนหนังสือเย็บเล่มจำนวน สิบสาม เล่มค่ะ ส่วนใหญ่เป็นข้อเขียนของลัทธิไยยนิยม ซึ่งเป็นนิกายเก่าแก่โบราณของศาสนาคริสต์ ในบรรดาหนังสือที่พบนี้นะคะ มีบางส่วนที่นักโบราณคดีตามหากันมานานค่ะ เพราะว่าเป็นนิกายแรกๆที่เป็นแก่นแท้ของคริสเตียน และเรื่องราวต่างๆที่ถูกลบหายไปจากพระคัมภีร์ไบเบิล เช่นพระวรสารนักบุญฟิลิป และพระวรสารนักบุญโทมัส เอกสารส่วนใหญ่ถูกฝังอยู่ในทะเลทรายอียิปต์เป็นเวลากว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีค่ะ โดยยังมีสภาพสมบูรณ์อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกับมัมมี่ในอียิปต์โบราณ สาเหตุที่หายสาบสูญไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองศาสนาที่ต้องการลบคริสเตียนหรือคริสเตียนในยุคแรกให้หายไปค่ะจึงไม่ได้ถูกรวมอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล เอกสารเหล่านี้จึงเปรียบได้กับส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์ที่ถูกลบเลือนไปในประวัติศาสตร์ เพราะไม่มีการทำสำเนาใดๆ เป็นที่น่าประหลาดใจต่อนักสำรวจที่ขุดพบต้นฉบับเหล่านี้ ที่เขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอายุเวลาถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีซึ่งในเอกสารทั้งหมดนี้นะคะ ก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตพระเยซู และนิกายในยุคแรกเริ่มที่ถูกปฏิเสธอย่างลัทธินอสติก ที่สอนให้เชื่อในจิตวิญญาณ เป็นแนวคิดทางศาสนารูปแบบหนึ่งในสมัยโบราณ ก่อนที่จะมีนิกายอย่างโรมันคาทอลิก และนิกายอื่นๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ ด้วยเหตุผลทางการเมืองต่างๆ นี่จึงเป็นเหมือนกับคัมภีร์ศาสนาลี้ลับอันล้ำค่าที่อยู่ใต้ท้องทะเลทราย โดยไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา หนังสือมีหน้าที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ แต่จะยังคงอยู่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสังคมที่เปลี่ยนแปลง และการกระทำที่เปลี่ยนไปของคน บันทึก หนังสือ และโคเด็กซ์ฉบับต่างๆ จึงเป็นเพียงการบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพวาดและตัวหนังสือ หากแต่ความจริงจะถูกลบเลือนไป หรือถูกเปลี่ยนใหม่หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจและความเป็นไปของมนุษย์ที่ยังคงบิดเบือนไปเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้